ราคาคันนี้ก็อยู่เพียงแค่นะราคาเงินสดตัดโปรไม่รวมแวตและค่าดำเนินการเพียง 489,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้ถ้าใครรีบจองมาก็มีเงินดาวน์ให้กับคันนี้เลย 100,000 บาทนะคะคุ้มมากๆนะใครหาอยู่ใครอยากได้7ที่นั่งในตำนานคันนี้นะเครื่องยนต์ 3,000 ซีซีนะขึ้นเขาลงห้วยนี้ได้หมดเลยนะจัดหนักให้เลยรีบโทรมาหากันได้เลยที่เบอร์ 092-889-8919 ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่ไหนในประเทศไทยก็สามารถออกรถกับสามเหลี่ยมออโต้ได้นะคะนี่ อะไรเอ่ย ดูวิบวับวิบวับวิบวับตัวนี้นะคะถ้ามองไม่เห็นมองในกระจกเห็นไหมมองสะท้อนตรงนั้นเห็นไหม มีไซเรนด้วยโคตรเท่นะคะ นะ ถ้าไม่อยากได้ก็บอกได้นะคะเดี๋ยวออกให้เดี๋ยวถ้าใครอยากได้ก็นี่เลยนะคะเอาไว้เวลาฉุกเฉินโอ้ยไม่ไหวแล้วคนในรถ ปวดท้องอยากเข้าห้องน้ำเปิดไซเรน ช่วยคนได้ นะคะอ่ะ สวยทำมาดีเลยทีเดียวนะส่วนด้านบนมีแหลกหลังคาใส่มาให้แล้วนะสำหรับใครที่เดินทางอยากขนอะไรนะคะก็สามารถใส่เข้าไปได้ไม่ว่าจะเป็นอ้อย 20 ตันมันสำปะหลัง 30 ตันนะคะข้าวโพดนะคะเอาไปใส่รถบรรทุกดีกว่านะมันไม่ได้หรอกอ่ะประมาณนี้สมมติเราจะพับเบาะนะคะเราก็สามารถที่จะพับแบบนี้นะคะเอานี้ลงไปเนาะดึงตรงนี้แล้วก็พับนี้ลงไปจากนั้นก็ยกตรงนี้ขึ้นนะคะ7ที่นั่งแจกเงินดาวน์ 100,000 บาทคันนี้เลยนะคะกับ Isuzu MU-7 ในตำนานเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับรุ่นนี้นะบอกเลยว่าออกมาตอนแรกเนี่ยเป็นที่ฮือฮามากนะสำหรับ Isuzu ทำ7ที่นั่งนะตัวนี้ก็เป็นตัวแรกของเขาเลย MU-7 ตัวนี้เป็นเครื่อง 3,000 นะเป็น 3.0 VGS Turbo นะคะตัว Primo ปี 2011 นะคันนี้มาพร้อมกับตัวหน้าจอแล้วก็ฟังก์ชันอีกหลาย ๆ อย่างมากมายเลยทีเดียวนะคะแล้วก็คุ้มมากและที่สำคัญคันนี้แจกเงินดาวน์ทั้งสิ้น 100,000 บาทนะสำหรับใครที่สนใจมีเงินดาวน์ให้แล้วอยากออกรถฟรีดาวน์มาจัดคันนี้เลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดู ตัวเครื่องกันก่อนก่อนจะไปดูภายในนะคะ ตัวเครื่องเป็นยังไง มีจมูกทำจมูกมาแล้วอ่ะคิดดูดิ รถยังศัลยกรรมอ่ะ ข้างในนะก็เป็น iTech VGS Turbo นะเป็นตัว Isuzu ตัวนี้เป็นเครื่อง 3,000 อย่างที่บอกนะ ก็ค่อนข้างที่จะ เครื่องยนต์ก็คือ เครื่องยนต์ไม่รู้เป็นยังไงแต่ฝาโปร่งหนักมากนะ โอเค ประมาณนี้นะคะอ่ะด้านหน้าก็เป็นกระจังหน้านะคะแบบเป็นลายเส้นนะกระจังหน้าของเขาก็เป็นโฉมถือว่าเป็นเท่เลยทีเดียวแหละในปีนั้นไฟหน้าเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะส่วนไฟตัดหมอกและไฟเลี้ยวก็ยังคงเป็นหลอดไส้อยู่นะคะอ่ะด้านข้างของตัวรถนะคะมีคิ้วล้อมาให้นะคะเพราะว่าล้อยางของเขาเนี่ยค่อนข้างใหญ่นะคะพอมันใหญ่เนี่ยมันจะล้นออกมาพอมันล้นออกมานอกตัวรถเนี่ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือ ตำรวจจับนะ ไม่มีอะไรหรอกประมาณนี้แต่อันนี้มันมีคิ้วล้อมาให้แล้วนะคะพร้อมกับบันไดข้างด้านข้างก็จะมีแบบที่หุ้มตัวจับแบบโครเมียมอย่างดีนะเพื่อไม่ได้ให้เป็นรอยนะ สวยทำมาดีเลยทีเดียวนะส่วนด้านบนมีแหลกหลังคาใส่มาให้แล้วนะสำหรับใครที่เดินทางอยากขนอะไรนะคะก็สามารถใส่เข้าไปได้ไม่ว่าจะเป็นอ้อย20ตันมันสำปะหลัง30ตันนะคะข้าวโพดนะคะเอาไปใส่รถบรรทุกดีกว่านะมันไม่ได้หรอกอ่ะประมาณนี้ใครที่แบบอยากกางเต็นท์อยากสายนอนสายแคมป์นะตรงนี้มีแหลกหลังคามาให้แล้วนะคะ ใส่อุ้ย ใส่พวกเต็นท์ใส่พวกอะไรที่แบบ จัดเลยนะคะสายแคมปิ้งอ่ะมาข้างในนะคะด้านในเป็นพวงมาลัยแบบหุ้มหนังแล้วก็มีตัวครอบใส่มาให้ด้วย มันจริงๆเราอยากแกะออกให้แต่มันแกะไม่ออกมันแน่นมาก แต่มันก็จะช่วยให้มันหนึบมือนะคะเวลาจับอ่ะเดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดู นี่ ไมล์วิ่งนะ 166,620 เท่านั้นนะคะวิ่งไปแค่ 160,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะคะ เพลงเพราะมาก เบาเสียงยังไง นี่ เราสามารถนะมันมีหน้าจอมาให้นะนี่เขาไปติดเพิ่มมานะคะก็ข้างในก็ถือว่าโอเคนะเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะแล้วก็ตัวเนี้ยเป็นรถที่ นี่ อะไรเอ่ย ดูวิบวับวิบวับวิบวับตัวนี้นะคะถ้ามองไม่เห็นมองในกระจกเห็นไหมมองสะท้อนตรงนั้นเห็นไหม มีไซเรนด้วยโคตรเท่นะคะ นะ ถ้าไม่อยากได้ก็บอกได้นะคะเดี๋ยวออกให้เดี๋ยวถ้าใครอยากได้ก็นี่เลยนะคะเอาไว้เวลาฉุกเฉินโอ้ยไม่ไหวแล้วคนในรถ ปวดท้องอยากเข้าห้องน้ำเปิดไซเรน ช่วยคนได้ นะคะอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันบ้างนะ โอเค เปิดเข้าไปข้างในปุ๊บนี่เป็นไงไซเรนไม่ปิดด้วยตัวเบาะนะคะตัวนี้เวลาที่เราจะ พุช มันสามารถเอนได้ด้วยนะแต่เวลาเราจะเลื่อนนะคะก็คือตรงนี้ ตีหน้าตัวเองอะเมื่อกี้เป็นมุก เราสามารถดึงถ้าเราอยู่ข้างหลังอะเราก็ดึงได้หรือถ้าเกิดเราเป็นคนนั่งเราก็ทำตรงนี้นะคะมันก็จะสไลด์ได้เห็นไหมเพื่อเพิ่มความกว้างมันกว้างมากนะข้างใน ไหนล่ะ อยู่นี่นะจ๊ะอ่ะเข้าไปข้างในกัน ฮึช <laughs> เราสามารถทำปาร์ตี้เล็กๆได้เลยอะ มันอยู่ดัง
ไม่แต่ว่ามันเปลี่ยนพวกจังหวะไฟอ่ะพี่อย่างสมมติว่ามันไอเนี้ย
อ๋อมันสามารถเปลี่ยนได้อ๋อ
เปลี่ยน
ตัว control มันอยู่ทางด้านหลังไม่เขา
มัน ปุ่มเปลี่ยนจังหวะไฟอ่ะ
ประมาณนี้นะคะมีลูกเล่นมาให้เพิ่มเติม มันมีให้กดตรงนั้น2จุดเห็นไหม ก็จะกดตรงนี้ด้วย เห็นในกระจก เป็นลูกเล่นเป็นลูกเล่นอ่ะมาทางด้านหลังมาพูดถึงเรื่องรถต่อนะคะตรงนี้ก็ถือว่านั่งไม่ได้ ถ้านั่งตรงนี้ก็จะโอเคนะคะประมาณนี้เนาะก็นั่งสบายนะคะ เอนเบาะได้นะคะ เอนเบาะได้ถ้าเอนเราจะเอนไปพร้อมๆกัน เราจะเอนพร้อมๆกันนะทุกคน เอ้า อ๋อมันสุดแล้วมันสุดแล้วประมาณนี้มีที่จับนะคะเฮ้ยที่จับมันเท่มากเลยอะเพิ่งสังเกตดูดิ ที่จับมันเท่มาก เหมือนเรานั่งแบบรถไฟเหาะอ๋อ อ๋อ ประมาณนี้นะคะก็โอเคนะคะสำหรับครอบครัวที่นั่งกัน7คนก็ถือว่าอาจจะไม่ได้ควบคุมสรีระในการนั่งมากมายนะคะเพราะด้วยรถเป็น มันจะออกแบบมาเมื่อประมาณ10ปีที่แล้วนะคะอันนี้ก็ถือว่าโอเคนะคะเป็นเบาะหนังเลยแหละ นั่งสบายเหมือนนั่งโซฟาอยู่บ้านเลย อ่ะส่วนตัวนี้ก็ประมาณนี้นะคะถ้าสุดๆถ้าเรานั่งเนี่ยเห็นไหมขนาดเขานั่งแบบสบายๆของเขาเลยนะข้างหน้า เราก็ยังเหลือที่ที่จะสามารถที่จะเป็นเล็กรูมที่กว้างพอสมควรนะคะแอร์หลังก็มีมาให้นะคะตรงนี้นะแต่ตอนนี้ ไม่ได้เปิด อ่ะปรับแอร์ตรงนี้นะคะและนู่นมีจอด้วยเป็นไงเท่ปะ มันมีจอที่แบบ สื่อสิ่งบันเทิงขนาด7นิ้วด้วยกันนะคะเป็นไง เปิดไฟให้นี่ อ่ะสวยงามตามท้องเรื่องนะคะ ด้านข้างตรงนี้เป็นที่วางแก้วอุ๊ย นครชัยแอร์ นะ อ่ะถือว่าเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกแบบ น่ารักน่ารักครบครันเลยทีเดียวนะคะเขาก็ใส่ใจพอสมควรจริงๆเขาไม่ได้ออกแบบให้เราออกมาอย่างแบบวิธีนี้นะ อันนี้ทำแบบ อ้วนอะก็เลยรีวิวแบบทุลักทุเลอ่ะมาทางด้านหลังนะคะไฟท้ายของเขานะตัวนี้ก็จะเป็นไฟท้ายแบบ LED นะแต่ก่อน LED มันจะเป็นแบบอย่างนี้เนาะเดี๋ยวเราลองเปิดไฟให้ดู ปิดไฟอันนี้ก่อนอ่ะ ติดไหมไฟท้าย ติดแล้ว อ่ะโอเคไฟท้ายก็จะประมาณนี้นะคะเป็นไฟ LED สวยงามจริงเป็นหลอดไส้นะแต่เขาไปมีลูกเล่นนี้ให้ดูเหมือน LED นะคะ Super Titanium VIP อันนี้ติดเพิ่มนะคะ อ่ะเปิดขึ้นมา สวปนะเบาะเขาก็จะประมาณนี้นะคะไม่ได้กว้างอะไรมากมายไม่ได้เหมือนกับMU-X นะแต่ตรงนี้เขาก็ เปิดได้ไหมอ๋อไม่ได้ แต่ว่ามันจะมีที่เวลาที่เราเอาเก็บของเนาะเหมือนเดิมนะคะ เขาจะมีตัวนี้แม้แต่ในรุ่นใหม่ในตัว MU-X เองก็มีตัวล็อกมาให้เวลาเราที่เราแบบขนของแล้วเราแบบเฮ้ยกลัวมันโคลงเคงนะ ตัวนี้ก็เป็นที่ยึดอะไรประมาณนี้นะคะ ไฟมีทั้งหมด 3 ตอนด้วยกันนะคะ ไฟในเก๋ง อ๋อไม่3ดิมันมีทั้งหมด ตั้งแต่หน้าสุดใช่ไหมขยับมาซ้ายขวานะคะ ไฟอ่านหนังสือไหมสำหรับผู้นั่งโดยสารแล้วก็ท้ายสุดนะคะ ตรงนี้ก็มีไฟมาให้ด้วยนะคะ ด้านหลัง เวลาเราจะขยับ มันยกได้ทั้งหมดแต่จริงๆเราจะยก step นี้ก่อนอ่ะเราจะ step อ๋ออันนี้ที่แขวนของอ่ะเราจะ step นี้ก่อน ไม่ใช่อ่ะมันต้องเขาต้องไปดึงข้างหน้าหรือเปล่า เราเหมือนเราทำอะไรผิดนะ มันจะพับแบบนี้แล้วก็พับแบบยกขึ้นได้อีก step หนึ่ง เราเหมือนเราทำอะไรผิดเนาะ อ่ะประมาณนี้แล้วกันเอาเป็นว่ามันจะสามารถกว้างได้ขนาดนี้เนาะวันที่มันจริงๆมันต้องดึงจากข้างหน้าแล้วก็ดึงไม่ถึงอ่ะทุกคนนี่ไงเขามีวิธีบอกอยู่ <laughs> เราเอาใหม่ไหม
เกือบนิ้วหายอะเมื่อกี้เกือบนิ้วหาย
<laughs> เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เออ
อ่ะเราตัดไปเลยแล้วกันเราข้ามเมื่อกี้ไปอ่ะสมมติเราจะพับเบาะนะคะเราก็สามารถที่จะพับแบบนี้นะคะเอานี้ลงไปเนาะดึงตรงนี้แล้วก็พับนี้ลงไปจากนั้นก็ยกตรงนี้ขึ้นนะคะ ก็สามารถที่จะเฮ้ย สำหรับคนที่แขนสั้นอย่างเราก็ฮุบ มาประมาณนี้นะคะเพิ่มพื้นที่เก็บของนะแต่ตัว MU-X รุ่นใหม่เนี่ยมันจะเป็นเบาะพับเรียบเนาะแต่ตรงนี้ก็ถือว่าโอเคนะคะสำหรับที่ เราจะไปปิกนิกอะไรเงี้ยมันก็นั่งท้ายรถได้นะถือว่ากว้างใหญ่พอสมควรเลยนะคะตามสไตล์ isuzu เขาแหละเนาะ ประมาณนี้นะคะราคาคันนี้ก็อยู่เพียงแค่นะราคาเงินสดตัดโปรไม่รวมแวตและค่าดำเนินการเพียง 489,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้ถ้าใครรีบจองมาก็มีเงินดาวน์ให้กับคันนี้เลย 100,000 บาทนะคะคุ้มมากๆนะใครหาอยู่ใครอยากได้7ที่นั่งในตำนานคันนี้นะเครื่องยนต์ 3,000 ซีซีนะขึ้นเขาลงห้วยนี้ได้หมดเลยนะจัดหนักให้เลยรีบโทรมาหากันได้เลยที่เบอร์ 092-889-8919 ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่ไหนในประเทศไทยก็สามารถออกรถกับสามเหลี่ยมออโต้ได้นะคะเพราะสามเหลี่ยมออโต้รถสวยถูกใจไกลแค่ไหนก็คุ้มสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมเลือกคุณภาพเลือกความคุ้มค่าเลือกเราสามเหลี่ยมออโต้วันนี้สวัสดีค่ะ